XCMG ผู้ผลิตรถทรัคเครนเบอร์หนึ่งของโลกที่มียอดขายมากกว่า สองแสน คัน XCMG รุ่น XCT สามสิบ วาย รถทรัคเครนที่ออกแบบและผลิตโดย XCMG รถทรัคเครน สามสิบ ตัน ตัวถังใช้เหล็กที่มีความแข็งแรงสูง มาพร้อมขุมพลัง สองร้อยหกสิบ แรงม้า และความปลอดภัยในมาตรฐานระดับสากล น้ำหนักยกสูงสุด สามสิบ ตัน ในรัศมีทำการ สาม เมตร บูมหลัก สี่ ท่อน ความยาวสูงสุด สามสิบสี่ เมตร พร้อมจิ๊บ แปดจุดสาม เมตร ด้วยน้ำหนักพิเศษรวม ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ตัน เคาน์เตอร์เวทหนัก สี่จุดสอง ตัน ทำให้รถทรัคเครนรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานตราชั่งที่กฎหมายรองรับ มีระบบอุปกรณ์การควบคุมที่ได้รับมาตรฐานสากล ที่ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ หก สูบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลวัตต์ ผลิตโดยช่างไฮดีเซล เทคโนโลยีดูสจากประเทศเยอรมนี มาตรฐานยูโร สาม ประหยัดน้ำมันสูงสุด รถเครน สิบสอง ล้อ สี่ เพลา ความยาว สิบสองจุดเก้า เมตร กว้าง สองจุดห้าห้า เมตร พร้อมกับช่วงล่างลูกยางรับแรงกันกระแทกแบบนิ่มนวล เหล็กกันโคลงในการเข้าโค้ง ทำให้สามารถเลี้ยวได้อย่างปลอดภัยในขณะการขับเคลื่อน และขาเครนไฮดรอลิก ห้า ขา เพิ่มความมั่นคงปลอดภัยในการตั้งเครนยกหนัก ขาเครนยืดกว้าง หกจุดสี่ เมตร เกียร์ฟาส เก้า เกียร์ ถอยหลัง หนึ่ง เกียร์ เทคโนโลยีฟูลเลอร์ พร้อมทั้งชุดเฟืองท้าย และเพลาขับด้วยเทคโนโลยีเมลิเตอร์จากประเทศสหรัฐอเมริกา ห้องขับป้อมหัวเต็มหน้ากว้างขวาง เบาะนั่งปรับระดับแบบถุงลม ได้ความนุ่มนวลในการขับ มีจอภาพมองหลังขณะถอยหลัง และสัญญาณเสียงเตือนแจ้งภายนอกเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ระบบควบคุมป้อมหลังขับมาพร้อมเหล็กกั้นหลังคากันกระแทก ช่วยเสริมความปลอดภัยและระบบควบคุมชุด control เครน ทั้งรูปแบบก้านและรูปแบบจอยสติ๊ก ระบบควบคุมเซ็นเซอร์ความปลอดภัยแพด มีจอ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมจอภาพบอกน้ำหนักของสินค้าที่ใช้มองในการปล่อยโรสลิง และเก็บให้โลสลิงเข้าเป็นระเบียบ มั่นใจได้ในประสิทธิภาพและบริการหลังการขาย ด้วยศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ พร้อมทีมงานช่าง service และ call center ที่พร้อมจะให้บริการฉุกเฉิน และให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง China Machine ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องจักรกล ผู้แทนจำหน่ายเครื่องจักรกลหนักยี่ห้อ XCMG อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เพราะความสำเร็จของคุณคือความภูมิใจของเรา China Machine Build the Future.